มาณแปดล้านคนแปด
ครับ
ค่ะ
ล้านคนที่คนในต่างจังหวัดในระดับที่ที่พอมีความรู้ที่เข้าใจลึกซึ้งถึงเรื่องประชาธิปไตยเรื่องของเผด็จการเรื่องของทรราช
อืม
คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ครับขึ้นได้แต่ว่ามันมันมันต้องยาวนานนะไม่ได้ใช่ว่าล้มมันนี้ไปแล้วตัวใหม่มาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการล้มทรราชครับ
ค่ะ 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 คุณลุงแคนไทยคะเอ่อคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่เสื้อแดงได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาใช้หน้ากากสีแดง ชนกับหน้ากากขาว
ก็เขาก็อย่างนี้อยู่แล้วคิดอะไรไม่เป็นแล้วฮะเรามีมือตบเขาก็มีตีนตบ
ครับ
อะไร
อืม อืม
เรามีหน้ากากขาวก็มีหน้ากากแดง
อืม
เรามีอะไรอย่างเงี้ยเรามีเสื้อเหลืองแล้วก็มีเสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม ค่ะ
มันก็เขาก็ตอบโต้กันแบบมันก็เด็กๆอะฮะดูแล้วก็โอเคก็ปล่อยเข้าไปก็ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำแต่ขอให้อยู่ในแนวแนวแนวสันติวิธีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คิดว่าวันนี้จะมีการปะทะกันไหมอะคะของหน้ากากสองสีนะคะ
ผมผมผมเตือนไว้แล้วถ้าเดินผ่านสยามเพราะว่ารถไฟฟ้ามันจะลงที่สยามแล้วเดินไปมา
ค่ะ
ทั้งมาบุญครองแล้วก็ราชประสงค์
ครับ
ผมก็เตือนเตือนว่าต้องสันตินะครับถ้าจะด่ากันก็ด่ากันได้แต่อย่าปะทะขอ
อืม
อืม
ให้หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไปไปถึงที่แล้วเราก็ชักหน้ากากก็ได้ฮะ
อืม ค่ะ
ครับทีนี้ตอน
อาวุธเราเป็นหน้ากากเนี่ยเราไปชักที่ไหนก็ได้
ทีนี้พบกันตอนบ่าย
อืม
หรือไม่มีก็ใช้
โมงเนี่ย
iPad ก็ได้
ครับ
โพส iPad แล้วก็ขึ้นบังหน้าตัวเองได้
ครับตอนบ่ายโมงพอเจอกันแล้วคุณแคนไทยมีกิจกรรมมันยังไงบ้างครับ ขั้นตอน
อ๋อกิจกรรมนี่ผมไม่ทราบเลยครับผมก็แบบนักข่าวธรรมดานักข่าวประชาชนเดินไปดูถ่ายรูปขึ้นเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ผมเคยทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้ไม่
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ได้เป็นแกนนำไม่มีไม่มีแกนนำฮะ
นั่นสิคะกำลังจะถามว่ากลุ่มหน้ากากขาวเมื่อวานสัมภาษณ์ วี ฟอร์ Thailand เนี่ยเขาเจตนารมณ์เขาดีมากเลยไม่มีแกนนำ
ครับ อืมครับครับ
ไม่มีใครนำใคร
ไม่มี
ไม่มีผลประโยชน์อะไรจึงใส่หน้ากาก
ทุกคนช่วยกันครับ
ทุกคนให้ออกมาช่วยกัน
ใช่
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดออกไปอย่างนี้เนี่ยไม่มีแกนนำไม่มีการนำเลย
นะ
มันจะโอลหม่านไหมอะคะ
ครับ คงไม่อะฮะเพราะว่าทุกคนไปด้วยใจแล้วก็รักกันคือคือรู้หน้าไม่รู้ใจ
อืม
คนเราปกติรู้หน้าไม่รู้ใจแต่แต่เที่ยวนี้ไม่ไม่รู้หน้าแต่รู้ใจอันไหนจะดีกว่ากัน
อื ม อืม
วันนี้เราเรารู้ใจแต่เราไม่ต้องรู้จักหน้ากันเรารู้หน้ากากขาวก็พอถ้าทุกคนเป็นหน้ากากขาวนี่คิดว่ามันก็เป็นอุดมการณ์เดียวกันนะ
อ๋อ รู้ใจไม่รู้อืม ค่ะ
ทีนี้
เป็นเรื่องของภายในจิตใจที่ออกมาสู้จะเป็นใครก็ตามจะเป็นสีเสื้ออะไรมันสลายไปหมดด้วยหน้ากากขาวเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับทีนี้พอ
ครับ
พอมันเป็นหน้ากากเนี่ยครับกังวลไหมครับว่าจะมีพวกแปลกปลอมหรือว่าทางแดงเนี่ยใส่หน้ากาก่ขาวมาร่วมกับเรามาสอดแนมหรือว่ามาป่วนนะครับ
อืมใช ใช
อ๋อมาเถอะครับมาเถอะครับเพราะถ้ามาเป็นหน้ากากขาวยังไงอุดมการณ์ทางฝั่งนี้มันก็ยังไงก็ต่อต้านทรราช
่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ใส่หน้ากากขาวเป็นคนดีทั้งนั้นฮะ
อ
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าคนคนไม่ดีจะมามาแปลกปลอมก็มาทำอะไรป่วนซึ่ง
ืม ค่ะ